โอเคครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ อยู่กับ L50 ครับวันนี้ เหมือนเดิม เวทเบ้อเร่อครับ เวทข้างละ 50 กิโลครับ พร้อมถุงปุ๋ยถ่วงหางอีกครับ <laughs> สุดจัดไปเลย ดินกำลังไถง่ายครับ ชมกันยาวๆเลยนะครับ ผาน 4 ใบ 24 ครับ แต่โครงเดิมเป็นใบ 22 มานะครับ พอดีใบเก่าหมดแล้วครับ เปลี่ยนใหม่อัพเป็นใบ 24 ครับ ก็ไถดีครับ ไถไม่หนักรถ ก็ไถเบาดีเหมือนเดิมนะครับ กลบหญ้าดี ฝนจะมาอีกแล้วครับนี่ครับ ไม่รู้จะเสร็จทันไหมครับเนี่ยครับ เหลือด้านบนอีกครับ ด้านบนนี่ที่เหลือไว้จะยกร่องครับ ส่วนด้านนี้ไถครับ ไถแล้วก็จะปั่นครับ ปลูกข้าวโพดครับ เร่งงานครับ เอาให้ทันฝนครับช่วงนี้ ตกวันเว้นวันครับ ดินกำลังแห้งก็ตกอีกครับ นี่ครับ ดินก็กำลังพอดีไถเลยครับนี่ครับ ช่วงนี้ก็ งานก็จะ เร่งๆนะครับ เพราะว่า มีแต่คนอยากปลูก อยากหว่านข้าวครับนะครับ แต่วันนี้เรามาไถ แปลงผัก นะครับ เพราะมันถึงฤดูกาลหว่านข้าว รถก็เริ่มไม่ว่างครับทีนี้ นี่เลยนะ ฝนจะตกอีกแล้วครับ ทำใจลำบากครับนี่ครับ ผู้รับเหมารายใหญ่มาอีกแล้ว ดูครับ ครั้งที่มาไถครั้งก่อนนี่รกมากนะครับ หญ้านี่ ท่วมรถเลยครับ มันเป็น เหมือนที่ร้างนะครับ เรามาไถ วันนี้มาไถรอบสองครับไถไปได้ประมาณ เกือบเกือบ2 อาทิตย์แล้วครับนี่ วันนี้มาไถซ้ำครับ น้ำมันก็แพงครับดินก็เหนืดครับปีนี้ไถยากครับ เปลืองน้ำมันครับ แถมน้ำมันแพงอีก เฉลี่ยแล้วเนี่ยตก ไร่ละ100ขึ้นนะครับ ประมาณไร่ละ100กว่าบาทขึ้น ค่าน้ำมันนะครับ มองดูอาจจะเหมือนเหลือนะครับรถไถ ไร่ละ100กว่าบาทโอ้โหไถไร่ละ200-300อย่างนี้ ค่าสึกหรอครับ ไหนจะจระบีไหนจะยางไหนจะผานลูกปืนแตกอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนรถยังไม่เสียมันก็เหมือนได้ครับ แต่ถ้ารถมีปัญหาจุกจิกนี่ คุ้มยากครับหาจุดคุ้มยาก อย่างลูกปืนแตกครับก็ตัวละ200-300นะครับ ลูกปืนผานตัวนี้นะขนาดเป็นลูกปืนเบอร์เล็กนะครับ ก็ เหมือนไถฟรีไปแล้วครับ1 ไร่อย่างเงี้ย รถคันนี้ก็ เริ่มเข้าปี 3 ปีนี้นะครับ นี่นะครับ ยางหน้าก็หมดแล้วครับ รถคันนี้อยู่ที่ น่าจะประมาณ 3,000 ชั่วโมงครับ ณ ตอนนี้นะครับ ยางหน้าเริ่ม ถ้าเจอดินเปียกๆนี่เริ่มจะลื่นๆแล้วนะครับ ส่วนยางหลังนี่ก็ เหลือไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เพราะว่า ทุกวันนี้ทางเข้าไร่เข้าสวนมันเป็น ถนนคอนกรีต หมดแล้วครับ แถวนี้ มัน ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ผมว่ามันน่าจะกินยางนะครับ เวลารถวิ่ง ผมสังเกตดู มันเปลืองดอกยางครับ วิ่งบนถนนคอนกรีต ทางอาจจะดีครับ แต่ว่าดอกยางนี่โอ้โห หมดเร็วมากครับ นี่ครับ เวท ข้างละประมาณ 50 กิโลนะครับเนี่ย ขนาดล้อหน้าดอกยางนี่แทบไม่เหลือแล้วนะครับ แต่ รถแทบไม่ฟรีทิ้งเลยนะครับ น้ำหนักลงพื้นก็ถือว่าโอเคครับ ถ้าไม่มีเวทนี่เร่งงานไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่า เหยียบรถไปก็ มันฟรีทิ้งครับ รถไม่ไปครับ เหยียบไปก็เท่านั้นครับ เปลืองน้ำมันเปล่าๆครับ รถฟรีทิ้ง ดอกยางก็เปลืองครับ ถ้าล้อฟรี แต่นี่ มีแต่จะดับอย่างเดียวครับ เพราะว่า น้ำหนัก ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้เลยครับ ก็อยู่กับสวนผักแล้วครับวันนี้ พอไถเสร็จแล้วก็ ต้องวิ่งมาปั่นอีกครับ เปลี่ยนหางมาปั่นนะครับ นี่ครับ ไม่รู้จะทันไหมครับเนี่ยครับผู้รับเหมารายใหญ่มาอีกแล้วครับ ดูครับ กำลังบ่ายอยู่เลยครับบ่ายโมงนะครับตอนนี้ ทุกวันนี่4 โมงเย็นครับ 3 โมงครึ่ง 4 โมงเย็นนี่ เริ่มจะตกแล้วครับเนี่ยวันเว้นวันครับวันนี้ก็ไม่น่ารอดครับ นี่ครับ ก็ เสร็จแล้วครับ นี่ครับขี้ไถพานสี่ครับ ก็ ถือว่าโอเคครับ ถือว่าใช้ได้ ขี้ไถก็ ก้อนไม่ใหญ่ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับเจ้า L50 ครับ เวทโตๆครับ นี่นะครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ